งานเป็นเงิน เงินเป็นงาน ช่วงนี้งานจะดีไหมก็จะหาเงินเก่งนะคะหาเงินได้สองทาง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์พลอยดูดวง ฝึกดูลายมือด้วยตนเองนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดู ช่วงงานดีเงินดีดูยังไงนะคะ คนที่มีรายได้สองทางดูยังไง เส้นไหนที่บ่งบอกว่าจะมีรายได้สองทางนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินนะคะเป็นเรื่องสำคัญนะคะคนส่วนใหญ่อยากรู้นะคะว่าช่วงนี้งานจะดีไหม การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะงานกับเงินมันสัมพันธ์กัน แยกกันไม่ออกนะคะมีงานเงินก็เข้ามานะคะงานดีเงินก็พลอยดีไปด้วยนะคะงานมีปัญหาการเงินก็ไม่ราบรื่น ไม่ว่างานจะดีหรือว่ามีปัญหานะคะเงินจะดีหรือติดขัด ลายมือบอกได้นะคะเราดูได้นะคะเรื่องนี้เราดูได้จากเนินอาทิตย์นะคะที่เนินอาทิตย์มันจะมีเส้นนะคะจากเนินเสาร์แล้วก็เดินเข้าหาเนินอาทิตย์ ถ้าลายมือเป็นแบบนี้นะคะแสดงว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ งานเป็นเงินเงินเป็นงาน นะเป็นช่วงที่ดีนะคะเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยปังสุดๆเลยนะคะอีกจุดหนึ่งนะคะที่เราต้องดูนะคะ ก็ดูที่เส้นพุทธนะคะเส้นพุทธที่อยู่ใต้โคนนิ้วก้อยนะคะเส้นพุทธจะบอกสถานการณ์ทางการงานการเงินนะคะถ้าเส้นพุทธถูกตัดหรือมีเกาะเกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่งานมีปัญหานะคะการเงินไม่ราบรื่นหรือชะงัก นะคะหรือติดขัดนะคะถ้าเส้นพุทธนะคะคมชัด สวยไม่มีเส้นตัดไม่เป็นเกาะและก็มีเนินพุทธที่สมบูรณ์โนนเต็มนะคะสีเนินไม่ซีดก็จะมีโชคดีในเรื่องของการงานนะคะการงานจะรุ่งนะคะเงินจะเข้ามาแบบเรียกว่าเป็นช่วงที่งานดีเงินดีนะคะถ้าลายมือมีเส้นพุทธเกิดขึ้น เส้นพุทธสองเส้นก็จะหาเงินเก่งนะคะหาเงินได้สองทางหรืออาจจะหลายทางนะคะในเวลาเดียวกันนะคะเป็นช่วงขาขึ้นงานดีนะคะจะบางคนอาจจะมีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มนะคะมันจะเป็นช่วงที่ปังทั้งงานปังทั้งเงินนะคะอีกจุดหนึ่ง ที่เราต้องดูก็คือเส้นวาสนาที่เกิดจาก เส้นชีวิตนะคะแต่ปลายเส้นของเส้นวาสนาจะเดินไปยังเนินเสานะคะเดินไปเพียงเล็กน้อยนะคะไม่ได้เข้าไปมากนะไม่ได้เข้าไปเนินเสามากนะคะลายมือแบบนี้นะคะ หาเงินเก่งอีกเช่นกันนะคะทำมาหากินคล่องนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะเงินก็จะเข้ามาไม่ขาด นะคะเรียกว่างานดีเงินดีเช่นกันนะคะ ถ้าไม่มีเส้นตัดหรือมีเกาะเกิดขึ้นปังแน่นอนนะคะอาจารย์พลอยเชื่อว่าทุกคนอยากรวยนะอยากมีกินมีใช้นะไม่อยากลำบากนะไม่อยากอดมื้อกินมื้อ บางครั้งนะคะการทำมาหากินก็ไม่ตอบโจทย์คลิปนี้นะคะอาจารย์พลอยมีคาถาเสริมทรัพย์มาฝากนะคะใช้สวดภาวนาก่อนนอนสามจบนะคะตื่นนอนก็ภาวนาอีกสามจบนะคะเวลาตักบาตรนะคะจบขันข้าวหนึ่งจบนะคะ ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยด้วยว่างเมื่อไหร่นะก็สวดเมื่อนั้นนะคะ จะบังเกิดโภคทรัพย์ ลองทำดูนะคะ อาจารย์พลอยจะขึ้น ไว้ในหน้าจอนะคะ โอเคค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์พลอยด้วยนะคะขอให้โชคดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ